ตลา คอนเทนต์คลิปยาวสตรีมไม่มีส่งมหาลัยไม่มีส่งพี่มาร์ค ก็จัดรอบร้านนี่ละจ้า อันไหนน้อรอบร้านวะสันนี่โอ้ย ก็ชีวิตประจำวันในร้านนี่แหละพ่อบ้านกำลังสิไปส่งเบียร์ค่ะเขาส่งเบียร์นะจ๊ะที่สนามฟุตบอลแล้วก็อันนี้น้องกัปตันครับน้องกัปตันขอรายงานตัวนะจ๊ะ คนนี้ละจ้ามือกล้องของเรานะจ๊ะตากล้องส่วนตัวของเราชั่วครั้งชั่วคราวนะจ๊ะกะบ่ฮู้ล่ะผู้ใดมาเล่นนำอยู่ร้านน่ะถ้าสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์น่ะข้อยใช้เบิด อืม ใส่ให้เป็นมือกล้องเบิดซุคนเลยค่ะ ไผมาเล่นนำข้อยเสร็จโจร ใส่เบิด เขาถ่ายบ่เป็นก็ไปสอนให้เขาถ่ายเด้ถ่ายแบบนั้นถ่ายแบบนี้จั่งซั้นจั่งซี้กดโทรศัพท์ไปก็ อู้ยผักอีหุ่มพี่น้องงามบ่ พู้นน่ะ ผักอีหุ่มอยู่หน้าบ้านได้แต่นั่งแนมนั่งแยงเบิ่งเอาลูกค้าเข้าล่ะเอาหยังพ่อใหญ่ เอาหยังก็คะโอ้ขอหลอนนำบ่คือเบียร์จักกระป๋องหนึ่งแล้วว่ะโอ้ยบ่แม่นโค้ก <laughs> เว้าผิดเว้าผิดเว้าบาปเลาหลายแล้วว่าติข้อยกินโค้กเหมือนแซวพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาแซวน้องกัปตันว่าเอ้ยเก่งแท้น้อบักหล่าเก่งแท้อ้าวโฟกัสมาที่เราซะแล้ว โชว์กล้ามแหน่จักหน่อยเพิ่นว่า โชว์กล้ามโชว์กล้ามอึบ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  เอาละเด้บาดนี้ผลัดกันถ่ายผลัดกันตั้งกล้องแล้วพี่น้องพู้นเพิ่นโชว์กล้ามโอ๊ยกล้ามใหญ่อีหลีเด้อบอกเลยเจ้าของช่องนี่กล้ามใหญ่ มองเผินๆอาจจะเป็นคนตัวเล็กๆพู้นพู้นพู้น <laughs> บอยบ่เล็กเด้อค่ะเด้อ ตัวจริงเจ้าของช่องนี่สูงนะคะสูงร้อยหกสิบนะจ๊ะกล้ามเป็นมัดๆเป็นคนบ่แพงคิงดอกพี่น้องเฮ็ดได้เบิดยกนั่นยกนี่เฮ็ดมาแต่น้อยเท่าใหญ่แต่เป็นสาวก็ยกค่ะบ่เคยแพงคิงว่าอุ๊ยมือฉันจะไม่สวยแขนฉันจะไม่เรียวขาฉันจะไม่เรียวนะคะได้เบิดค่ะได้เบิดแต่ว่าก็ดูแลเจ้าของ คักอยู่ดอก ดูแลบ่บ่ได้เปลืองหยังเดะก็แค่อาบน้ำอุ๊ยดอกบักม่วง พู้น ปีนี้ดกทุกบ้านเนาะค่ะเนาะบ้านใดก็บักม่วงดกดกคูเบิดล่ะอยู่หลังบ้านก็คูเบิดล่ะดอกมันน่ะบ่ทนแต่สิกวาด บ่หยังกวาดแต่ใบบักม่วงกับดอกบักม่วง ยกกันจนฮอดค่ำตะเว็นฮอดค่ำกักมืดโอ้ยเรียงน้ำให้ข้อยก็บ่งามพี่น้องเอ้ยมาเรียงเองใหม่เดะนี่ เอาออกแล้วก็เรียงใหม่เอง เรียงเมื่อกี้เรียงไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะน้องเพิ่นเรียงให้ก็บ่เป็นหยังว่าแต่เพิ่นซอย นะคะ แล้วก็มาเรียนจัดใหม่แล้วก็ถ่ายทำใหม่นะคะก็จะประมาณนี้จ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะจ๊ะขอบคุณมากๆผู้สนับสนุน ผู้ที่ส่งกำลังใจนะคะปังๆทุกคนจ้า